พ่อบ้านสตูดิโอสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่วงของพ่อบ้านโซล่า อ่าสำหรับวันนี้ครับเราก็จะมาพูดคุยกันต่ออีกสักนิดนึงนะครับ ในส่วนของประเด็นเรื่อง อาจดหมายนะครับที่เป็นระเบียบหรือว่าเป็นแนวทาง ของอ่ากฟภ.ที่เพิ่งเป็นกระแสกันนะครับ อ่ะ อันนี้ผมออกตัวก่อนนะครับ ก็อย่างที่เคยพูดไปไว้แล้วในหลายๆคลิป แต่บางคนอาจจะเข้ามาแล้วยังยังเอ่อยังไม่เคยดูคลิปเก่าๆผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บอกก่อนก็เลยขอมาออกตัวก่อนนะครับ คือผมเองเป็นอดีตโปรแกรมเมอร์นะครับ ไม่ได้มีพื้นฐานไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับด้านงานไฟฟ้า งานอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่างานช่างใดๆเลยนะครับ ก็เพิ่งจะมาเริ่มศึกษาได้เดือนกว่าๆสองเดือนนี้เองนะครับ เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์เพราะว่า ปัญหาหลักก็คือค่าไฟมันแพงนะครับอ่าก็อยากจะลดเพราะว่าที่บ้านผมก็เป็นร้านค้าด้วย ค่าไฟเดือนหนึ่งก็หลายพันนะครับนะ พวกตู้เย็นตู้แช่มันก็ กินกินไฟค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เออเราก็พยายามหาวิธีลดค่าไฟลดอะไรก็มาศึกษาระบบโซลาร์เซลล์ครับนะผมมีแบตอยู่แล้วนะมันเป็น แบต สำหรับ ไปท่องเที่ยวไปแคมปิ้งนะผมสั่งอันนี้จ้างเขาประกอบมาเมื่อสามปีก่อนนะครับมีอยู่แล้วอ่าอินเวอร์เตอร์ผมก็มีอยู่แล้วครับอินเวอร์เตอร์ off grid ธรรมดาอินเวอร์เตอร์ใบนะเออไม่ได้มีระบบระบบอะไรเลยนะครับมีอยู่แล้วก็ อ่ะเรามีอยู่แล้วครับเราก็มาเริ่มศึกษาโดยการสั่ง เนี่ยฮะ เอ็ม พี พี ที Charger มาใช้งาน นะครับกับแผงโซลาร์เซลล์ห้าร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งแผงก็เอามาเรียนรู้ครับทดลองใช้งาน อ่า พอทดลองใช้งานเสร็จ ก็พอเราเริ่มเข้าใจในระดับหนึ่งนะครับ ก็ อ่าเนี่ยครับ สั่ง Hybrid Inverter มาเตรียมจะใช้งานนะครับ นะ ก็งบน้อยครับนะโซลาร์เซลล์งบน้อยค่อยๆทำ นะครับเพราะว่าผมเห็นว่า เจ้าตัวเนี้ย มันสามารถผสมไฟได้ นะมันสามารถผสมไฟได้ด้วยในกรณีที่แผงโซลาร์เซลล์เราผลิตไฟไม่พอนะก็ผสมไฟได้ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งของตัวนี้นะครับ มันมีมันสามารถต่อแบบไม่ใช้แบตก็ได้อ้าว ก็สะดวกเลยนะครับก็คือว่าเราต้องในช่วงแรกเนี่ย เราจะใช้แบบแผงล้วนๆนะครับเน้นประหยัดไฟกลางวันโดยเอาไฟการไฟฟ้าเข้ามาผสมร่วมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามีงบประมาณเราอะไรเนี่ยเราค่อยซื้อแบตมาใส่เพิ่มเติมนะ ก็ต้นทุนเราแต่ละคนมันมันไม่เท่ากันนะ นะครับ ก็เราก็มองว่าเออไอตัวนี้มันเป็นทางออกเป็นคำตอบนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ ก็ สั่งตัวนี้มายังไม่ทันจะติดตั้งเลยครับ เพราะว่า เจ้าตัวนี้นะครับ มันจะ ทำงานได้เสถียรจริงๆมันเริ่มทำงานได้แต่หนึ่งแผงสองแผงเนี่ยมันทำงานได้แล้วนะครับ แต่ว่าจะทำงานให้มัน ได้ประสิทธิภาพของมันเนี่ยมีทำงานแบบมีประสิทธิภาพเนี่ยเขาแนะนำให้ใช้ไฟที่ สองร้อยสี่สิบ วี ดี ซี อ่า สองร้อยสี่สิบ วี ดี ซี ซึ่ง หากเป็นแผง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ วี โอ ซี มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ โวลต์ อ่า วี โอ ซี นะ แต่โวลต์ใช้งานจริงเนี่ยมันจะสวิง มันจะอยู่ระหว่างประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง โวลต์นะ เท่าที่ผมสังเกตนะ แต่ผมตีกลมๆไปว่าอ่ะสี่สิบ โวลต์แล้วกัน สี่สิบ โวลต์ มันต้องการอย่างน้อยเนี่ย ให้มันทำงานได้มีประสิทธิภาพเนี่ยคือ สองร้อยสี่สิบ ก็เอาไปหารครับ สี่สิบ หาร สองร้อยสี่สิบ มันเท่ากับ หก แผง อ่า แล้วตอนนี้ผมมีอยู่ สอง แผง ผมก็เพิ่งผม ผมก็ยังไม่ใช้งานนะ ก็เลยทยอยสั่งครับ รอบละแผง สอง แผงนะ ช่วงโปรลดนะครับ ทยอยสั่ง โปรเลขเบิ้ล โปร mid month โปร payday ก็ทยอยสั่ง ช่วงไหนมันลดก็สั่ง ช่วงไหนไม่ลดเราก็ยังไม่สั่งนะครับ แผงผมราคาแผงผมก็มันถึงได้ถูกไง เฉลี่ยอยู่ระหว่างประมาณ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย อ่ะอย่างมาก สองพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเฉลี่ยอยู่ค่าเฉลี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะไม่เกิน สองพันห้าร้อย ส่วนใหญ่จะอยู่ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ สองพัน สองพันสามร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย นะ อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะ นะครับ ก็ เพิ่งสั่งมาเพิ่มอีกนะครับ เพิ่งทยอยสั่งมาเพิ่มอีก แผง สอง แผง สาม แผงเนี่ยตอนเนี้ย มา เพิ่มอยู่ข้างล่างละอีก สี่ แผงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันที่หลังนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องนี้ก่อนอ่ะไอ้ที่เป็นประเด็นเนี่ยที่ผมตั้งข้อสังเกตไปรวมถึงที่ผมทำปกคลิปไปเนี่ยว่าอวสานไฮบริดอินเวอร์เตอร์อันนี้คือในความคิดผมนะ ผมอาจจะผิดถูกยังไงไม่รู้นะนะครับ อันนี้ความคิดของผู้ใช้งานนะอ่า คือการที่ให้ ต่อผ่าน ATS อ่าไม่สามารถเอาไฟเข้ามาได้ ในความคิดผมคือมันไม่สามารถเอาไฟเข้ามาช่อง เอ ซี in ได้แล้วเนี่ยนะครับอ่า ก็ มันก็จะใช้ผสมไฟไม่ได้ถูกไหมฮะ พอมันใช้ผสมไฟไม่ได้ ไอ ATS ในตัวมันก็ใช้ไม่ได้ พอถูกตัดฟังก์ชันหลักๆที่อยู่ใน Hybrid Inverter ออกไป ถูกห้ามใช้ มันก็กลายเป็นแค่ Inverter ธรรมดานะครับ แล้วอย่างนี้ผมไปซื้อ Inverter ธรรมดาไม่ดีกว่าเหรอ อ่าประหยัดกว่าด้วย ถามว่าอวสานไหมนั่นแหละครับ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารก็คือตรงนี้นะ แล้วประเด็นก็คือไอ้ ATS เนี่ยมันตัวนี้มันเป็น ATS มันทำงาน auto มัน มีทั้งการบายพาสมีทั้งการผสมไฟรวมอยู่ในตัวเดียวเนี่ย มันก็ไม่สามารถใช้งานไอ้ตัวนี้ได้ ถ้าเราไม่เอา ไฟจากการไฟฟ้าเข้า มันก็ต้องต่อแบตอย่างเดียวถูกไหมครับ มันถึงจะทำงานได้แบบเสถียรหน่อย safe safe เครื่องหน่อย แล้วแบตเนี่ยมันก็อย่างที่บอกครับ คืออย่างอย่างเนี่ยตัวอย่างผมเนี่ย ก็งบยังน้อยอยู่นะ ต้นทุนเราไม่เท่ากันนะอ่า งบน้อยครับก็เดี๋ยวจะทยอยซื้อที่หลังอย่างตอนนี้ผมเอาเอาแผงมาให้ได้ก่อนเพราะว่าเราต้องการเน้นประหยัดไฟกลางวันก่อนในช่วงแรกอ่า พอมัน ผสมไฟไม่ได้นะครับหรือบายพาสไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องมานั่งโยกเองปิดเอง นะแล้วถ้าเกิดใช้ไฟเกินเนี่ยเครื่องก็มีโอกาสพังสูงเลยนะครับใช้ไฟเกินจากที่แผงผลิตได้นะ มันก็เลยเป็นประเด็นเป็นปัญหานะครับ จะให้ติดตั้ง ATS แยกนะคุณ ก็ต้องมาดูก่อน ATS ทั่วไปนะพูดถึง ATS ทั่วไปนะที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดผมก็หาข้อมูลมาแล้วครับอย่างตัวถูกๆก็ สี่ห้าร้อย นะตัวถูกๆนะครับรุ่นถูกๆเลย สี่ห้าร้อย มีครับแล้วความทนทานมันอยู่แค่ไหนเข้าไปดูในกลุ่มครับกลุ่มผู้ใช้งานโซลาร์เซลล์เนี่ยเห็นระเบิดกันเป็นว่าเล่นนะครับระเบิดแล้วเครื่อง ไม่ได้รับผลกระทบไม่พังก็ดีไปแล้วถ้าเครื่องพังทำไงฮะใครรับผิดชอบต้นทุนทั้งนั้นครับต้นทุนมาตกอยู่กับผู้ใช้งานทั้งนั้นเลย มันควรจะมีทางออกที่ดีกว่านี้นะ นะครับมันผมว่ามันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้สำหรับผู้ใช้งานแล้วก็สำหรับทางฝั่งกฟภ.ด้วยเอาให้มันวินวินทั้งสองฝ่าย ให้ประชาชนรับได้ด้วยนะครับการจะออกระเบียบออกอะไรมาเนี่ย ATS แบบ Magnetic มันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับเอาอย่าง สี่สิบ แอมป์ Magnetic สี่สิบ แอมป์ตู้ประกอบสำเร็จ สี่พัน ถึง ห้าพัน อัพครับ ตัวนี้ หกจุดสอง กิโลวัตต์ ใช้ สามสิบสอง แอมป์ก็ได้ แต่ว่าเอาเราก็เผื่อๆระบบไปสัก สี่สิบ แอมป์นะครับ ประมาณเอาผมผมยกตัวอย่างที่ สี่สิบอ่า สี่สิบ แอมป์เพราะว่าระบบผมพวกเบรกเกอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยฟิวเฟลผม เตรียมไว้ละประมาณ สี่สิบ แอมป์นะครับเพื่อรองรับการใช้งานแต่ยังไม่ทันจะได้ใช้ฮะก็ข่าวออกมาก่อนก็เดี๋ยวคงต้องหาวิธีการกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะ แล้วก็ในส่วนของ อที่ผมตั้งข้อสังเกตไปนะครับในเรื่องของอ การใช้เนี่ยเราดึงไฟมาใช้เนี่ยถือเป็นการใช้ทั่วไปหรือเป็นการขนานไฟ อ่ะผมได้คำตอบมาแล้วผมได้โทรสอบถามกับ อดีต เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะที่ ตอนนี้เขาเกษียณมาแล้วนะครับได้โทรสอบถามได้โทรพูดคุยเนี่ยผมส่งหนังสือไปให้เขาดูเนี่ย นะครับอ่ะเขาก็ให้ข้อมูลมาเบื้องต้นนะ อ่ะอย่างเรื่องกสองก่อนกสองเนี่ย มันก็คือกองสอง นะน่าจะเป็นกองสองหรือเขตสองเนี่ยครับการไฟกฟผ.เขตสองซึ่งมันคือเขตโซนภาคตะวันออกพวกชลบุรีระยอง จันทบุรีฉะเชิงเทราอะไรประมาณเนี้ยโซนโซนนั้นนะครับอ่าซึ่งมีกี่จังหวัดไม่แน่ใจแต่ว่าเขาบอกมาว่าทั้งทั่วประเทศเนี่ยมีทั้งหมดสิบสองกองสิบสองเขตนะประมาณนี้นะ นะครับก็ สาเหตุนะครับ ที่เขาออกหนังสือจดหมายตัวนี้มาเนี่ย เพื่อที่ว่าเพราะว่ามันเคยมีเคสแล้วนะว่าไฟเนี่ยมันดันเข้าไปในระบบจริงแต่เคสที่เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันคือเคสของกรณีโรงงานครับโรงงานมันมีเครื่องปั่นไฟ อ่าไม่ได้ไม่เขาไม่ได้พูดถึงโซล่าเซลล์นะเพราะว่าตอนนี้เขาเกษียณออกมาแล้วนะครับอ่า โรงงานเนี่ยมันมีเครื่องปั่นไฟแล้วเขาทำอีท่าไหนไม่ทราบ เจ้าหน้าที่เนี่ยคือเขาตัดไฟอะไรไปเรียบร้อยแล้วเขากำลังซ่อมบำรุงอะไรกันอยู่นะครับของการไฟฟ้านะ แล้วโรงงานเนี่ยมันทำอีท่าไหนไม่ทราบไฟครับมันย้อนกลับเข้ามาในระบบ อ่าแล้วช็อตครับมีทั้งเจ็บทั้งตายมีหลายเคสแล้วด้วยอ่าในโซนภาคตะวันออกโรงงานมันเยอะเนาะก็ที่รู้ๆกันอยู่นะครับอันนี้มันก็เลยเป็นที่มานะครับเป็นที่มาเพราะว่า ไฟที่เราใช้ตามบ้านเนี่ย นะครับ อ่ามันถูกแปลงลงมาจากไฟแรงสูง สองหมื่นสองพัน โวลต์ อันนี้พูดถึงแค่ สองหมื่นสองพัน โวลต์นะระดับแสนโวลต์ผมไม่พูดนะ หม้อแปลงเนี่ยมันมา สองหมื่นสองพัน โวลต์ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันที่จากที่โทรคุยเมื่อวานนี้ครับ แล้วมันก็แปลงลงมาให้เหลือเป็น สองร้อยยี่สิบอ่าหรือสามร้อยแปดสิบก็คือสามเฟสมันถูกแปลงลงมาให้เหลือแค่นั้นครับเอามาใช้ตามบ้านทีนี้ถ้าเกิดมันมีเล็ดลอดย้อนเข้าไปเนี่ย นะครับ จากสองร้อยยี่สิบจากสามร้อยแปดสิบเนี่ย มันก็จะเขาบอกว่ามันก็จะกลับไปเป็น สองหมื่นสองพัน โวลต์แล้วมันถามว่าอันตรายไหมกับคนที่เขากำลังซ่อมไฟอันนี้พูดในมุมมองของของทางฝั่งเจ้าหน้าที่บ้างนะที่เขาทำงานอยู่ทางด้านนี้ นะครับอ่า ก็ ผมก็ได้คำตอบมาประมาณนี้นะครับแล้วถามอ่ะวนกลับมาที่เรื่องอินเวอร์เตอร์นะครับถามว่าเป็นการขนานไฟไหมเขาบอกขนาน เพราะอะไรเพราะ อินเวอร์เตอร์ครับถือเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ถือเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าครับมันแปลงไฟจากแผงมาก็จริงแล้วมันก็เป็นเครื่องที่สร้างไฟฟ้าได้ก็คือกำเนิดเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าครับ อ่าเขาเลยถือว่าเป็นการขนานไฟนี่ครับถ้าเราเอาไฟมาต่อเนี่ยเขาถือเอาไฟเข้ามารอเนี่ยเขาถือว่าเป็นการขนานไฟฟ้า นะครับ อ่านี่คือคำตอบนะ อ่าอาจจะผิดถูกอาจจะผมจะพูดผิดพูดถูกหรือจำผิดจำถูกอันนี้ก็ขออภัยนะอย่างที่บอกกับผมผมไม่ใช่ช่าง นะครับผมเป็นผู้ใช้ user นะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับมันก็เลยเอ่อเขาเลยมองว่าเครื่องอินเวอร์เตอร์เนี่ยมัน ไม่ว่าจะ on grid off grid เนี่ยเขามองว่ามันเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเหมือนเครื่องปั่นครับอ่า generator เครื่องปั่น นั่นก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ อ่าถ้าเราเอาไฟเข้ามาไฟจากการไฟฟ้าเข้ามารอเนี่ย นะครับ มันก็ ถือว่าเป็นการขนานไฟแล้วเหมือนกันนะ อ่ะสำหรับเรื่องนี้ครับก็ คงคงประมาณนี้นะครับไอ้ที่ผมทำหน้าปกคลิปไปอะไรไปมันก็ถูกครับมันอวสานก็คือถ้าเขาตัด ไม่ให้ใช้ฟังก์ชันการผสมไฟไม่ให้ใช้การบายพาสอัตโนมัติที่มันมีเพราะมันมี ATS อยู่แล้วในตัวเนี่ย มันก็เท่ากับเป็นอินเวอร์เตอร์ใบ้ครับถูกไหม อ่าแล้วผมก็ซื้ออินเวอร์เตอร์ใบไม่ดีกว่าแล้วถูกกว่า แล้วผมเชื่อว่า คนที่ใช้โซล่าเซลล์ส่วนใหญ่ใช้ Hybrid Inverter กัน เกือบทั้งนั้น เยอะมากครับ อ่า ยกเว้นแบบอ่าเรียกอะไร เครื่องนอนนาเหรอ ชุดนอนนาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็จะใช้อินเวอร์เตอร์ประมาณนี้ แบบนี้ชุดนอนนา อ่ะอันนั้นก็ยกเว้นไป ทีนี้ ไออย่างที่บอกครับ มันเป็นภาระนะเรื่อง ATS เนี่ย คุณจะให้ใช้ ATS ธรรมดาทั่วไปตามท้องตลาดที่ที่มันมีขายอยู่ ถามว่ามันมีมาตรฐานมีความปลอดภัยแค่ไหน ราคา สี่ห้าร้อย บาทก็ไม่ถูกนะครับ แล้วทนหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อ่านั่นอันนี้ประเด็นหลัก แล้วถ้ามันพังมันระเบิดขึ้นมา เครื่องไม่พังก็ดีไปแล้วเครื่องพังนะครับทำไงครับใครรับผิดชอบ มีมาตรฐานอะไรตรงไหน เออ นะครับ มีมาตรฐานตรงไหน จะไปเล่น Magnetic ก็ราคาครับ อืม เป็นต้นทุนทั้งนั้นครับ อย่าลืมว่าประชาชนต้นทุน ไม่เท่ากันนะ ต้นทุนทางด้านองค์ความรู้ ต้นทุนทางด้านทรัพยากรแล้วก็กำลังเงินมันไม่เท่ากันนะครับ ประชาชนที่เขามาเล่นระบบโซลาร์เซลล์นะ อย่างผมเนี่ย ทั้งเรื่ององค์ความรู้ทั้งเรื่องต้นทุนมันก็จำกัดทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ เกี่ยวกับเรื่อง ร่างระเบียบหรือว่าแนวทางนั่นนะนะ อ่า ก็คือเขา นะครับเขาดูแล้วนะเขาบอกว่าเนี่ยมันกสองเนี่ยก็คือในโซนในเขตสองนะกฟผเขตสองเนี่ยเขาใช้แล้วระเบียบแนวทางนั้นเขาใช้แล้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่แน่ใจว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยไอ้จดหมายหนังสือข้างล่างเนี่ยที่มันหายไปเนี่ย เขาส่งถึงใครบ้างส่งถึงถึงหน่วยงานไหนบ้าง นะครับถ้าส่งไปถึง ส่วนกลางกฟผ.ส่วนกลาง ก็มีโอกาสครับที่ จะเอามาใช้ทั่วประเทศ อ่าก็มีโอกาสนะแต่ถ้าแค่เฉพาะกสองก็นั่นแหละครับตามจังหวัด ที่อยู่ในเขตของกสองหรือว่าเขตสองครับการไฟฟ้าภูมิภาคเขตสองเนี่ยก็ภาคตะวันออกครับกี่จังหวัดนะผมไม่แน่ใจนะเออ ที่ผมแจ้งไป ในเรื่องนี้นะก็มีบางคนเข้าไปหาข้อมูลแล้วนะครับทั้งในเว็บเองทั้งในอะไรเองของกฟผ.เองก็ยังไม่มีประกาศอะไรแจ้งออกมานะครับแต่ว่า ถึงจะยังไม่มีประกาศแจ้งครับ มันมีเอกสารออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ย เราผู้ใช้งานครับมันก็ต้องเตรียมตัวแล้วถูกไหม เตรียมตัวหาทางรับมือกับแนวทางที่มันจะออกมานะครับถ้าเขาประกาศยังไงเราก็ต้องทำตามและไอ้ประเด็นคือเรื่องการขออนุญาตเนี่ย ส่งเรื่องไปเขียนไดอะแกรมเนี่ย Single Line Diagram เนี่ย ส่งไปพร้อมคำแนกเอกสารตัวเครื่องนะครับ เรื่องระยะเวลาครับ อ่าจะมันคงมันจะต้องรอนานแค่ไหน เพราะส่วนใหญ่เนี่ยใช้ Off Grid Hybrid Inverter อ่าระบบ Off Grid เนี่ยเยอะ On Grid เนี่ยผมว่ามีไม่เยอะขนาดมีไม่เยอะนะ On Grid ผู้ใช้งาน On Grid มีไม่เยอะยังรอนานยัง โอ้ยังต้องไปจ้างเอกชน ยังต้องไปจ้างนายหน้า ให้ทำเรื่องให้ถึงจะผ่านอะไรถึงมันจะเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออถ้ายื่นขอกันธรรมดาทั่วไปก็ นานนะครับนานมากแล้วแล้วอย่างเงี้ยคือส่งเอกสารไปเนี่ยส่งไดอะแกรมส่งสเปคเครื่องไปเนี่ย นะครับจะต้องรอนานเท่าไหร่ แล้วคนใช้เนี่ยเยอะมากเนี่ยเออคุณจะมีวิธีการรับมือยังไงแก้ไขปัญหายังไงนะครับเรื่องของระยะเวลา เพราะว่าในระยะเวลาที่ส่งหนังสือส่งเรื่องไปเนี่ยอ่ะทำเรื่องส่งไดอะแกรมไปเนี่ยอ่ะก็ต้องรอก็พิจารณาในระหว่างนั้นคือเครื่องใช้งานได้ไหม อ่ะแล้วคุณคิดว่าใช้งานได้ไหมผมก็ไม่รู้เพราะมันไม่มีรายละเอียดแจ้งมานะครับอันนี้หลายๆเรื่องหลายๆอย่างมันต้อง เอ่อต้องรอให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อนนะครับอันนี้มันยังไม่ชัดเจนมันเหมือนเป็นหนังสือภายในนะ อ่า นะครับเรื่องระยะเวลาเนี่ยอ่า ใครก็อยากจะใช้งานทั้งนั้นนะครับนะ คุณเอาออกไปเนี่ยค่าไฟเพิ่มทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็เนี่ย ค่าไฟเดี๋ยวรอบเดือนกันยาเนี่ยพุ่งเป็นหกบาทเนี่ยต้นทุนก็อยู่กับประชาชนครับใครก็อยากจะหาทางออกนั้นนะครับนะ ผมก็คนใช้อะครับ อ่ะ ก็จากในเอกสารเนาะก็ยังมีหลายๆส่วนที่ยังไม่ชัดเจนนะครับก็อย่างเช่นระบบ off grid แบบ stand alone แบบที่ไม่ได้เอา ไฟ ของการไฟฟ้านะครับเข้าไปเป็นระบบสำรองอย่างเงี้ยอ่า ยังยังต้องขออนุญาตอยู่ไหมนะครับ อ่าคือสรุปแล้วเป็นการแค่การแจ้งเฉยๆ หรือต้องขออนุญาตทำ line diagram ส่ง อ่ายังต้อง คือมันยังไม่ชัดเจนนะครับว่าระบบไหนอะไรต้องทำยังไงหรือตรวจสอบหมด ทุกคน ทุกบ้าน ที่ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์อ่ามันก็ยังคือมันยังคลุมเครืออยู่นะอ่ามันก็เลยกลายเป็น การตีความได้หลายๆอย่างนะครับมันก็ทำให้เกิดการตีความได้หลายๆอย่างนะ คงต้องรอความชัดเจนกันอีกทีนึง ว่าเออ มันจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะ อ่าระบบไหนต้องตรวจสอบระบบไหนไม่ต้องตรวจสอบหรือต้องเอ่อตรวจทำการตรวจสอบ แจ้งทั้งหมดอ่าแค่แจ้งอย่างเดียวหรือต้องขออนุญาตแล้วรอการอนุมัติเออเนี่ย มันคือมันยังไม่ชัดเจนไงนะครับ เพราะมันมันก็ทำให้เกิดการตีความได้ ในหลายๆรูปแบบ นะ ก็คงต้องรอความชัดเจนกันต่อไปนะครับสำหรับพวกเราก็คงต้องเตรียมพร้อมนะเห็น หนังสือตัวนี้ออกมาแล้วก็มันมีโอกาสสูงเลยครับก็เราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกันไว้ก่อนหาทางออกกันก่อนนะครับว่าจะไปทางไหนต่อนะ อ่าก็ต้องหาทาง อยู่ร่วมกันให้ได้นะหาทางใช้งานให้มัน ใช้งานได้นะครับ ก็ต้องหาทางให้มันใช้งานได้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของตัวเครื่องมันนะไม่ใช่มา ออกระเบียบที่ตัด ลดทอนฟังก์ชันการทำงานของมันลงนะมันมัน มันไม่โอเคนะครับนะ อ่ะก็ในเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ก็ผมก็คงไม่มีอะไรพูดมากเนาะเพราะว่า ผมก็แค่ตั้งข้อสังเกตไปเองนะเอาข่าวมาเล่าแล้วก็แค่แค่ตั้งข้อสังเกตผมไม่รู้อะไรผมก็ตั้งข้อสังเกตผมก็ถามอ่ะเรื่องประเด็นเรื่องอินเวอร์เตอร์ขนานหรือไม่ขนานอ่ะได้ข้อสรุปแล้วมันคือการขนานครับนะเพราะมันเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอย่างหนึ่ง ถ้าเราเอาไฟเข้าไปรออ่ะเขาเรียกว่าเป็นการขนานอ่ะ คุณจะให้ทำยังไงขออนุญาตหรือไม่ขออนุญาตอะไรยังไงหรือหาทางออกร่วมกันได้ยังไงอ้าวอย่างเช่นติด อะไรสักตัวหนึ่งก่อนเข้าตัวเนี้ยที่คุณป้องแน่ใจว่าเออมันไม่ย้อนออกไปแน่ๆก่อนเข้าอะครับเนี่ย ก่อนเอาสายไฟเข้าเครื่องเนี่ยอ่ะติดสักตัวหนึ่งอะไรก็ได้หาหาทางออกครับให้ประชาชนหน่อย เออมันไม่ย้อนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว บ้านไหนใช้ โซล่าเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็แล้วแต่ อ่ะคุณมาเปลี่ยนมิเตอร์ให้เขาเป็นมิเตอร์ดิจิตอลกันย้อนอ่ะก็ว่าไปนะครับนะลองหาทางออกนะติดเนี่ยหนึ่งอ่ะมิเตอร์ดิจิตอลสองเปลี่ยนจาก ATS เนี่ยผมอยากให้เปลี่ยนนะความคิดผมนะไม่รู้ผิดถูกยังไงผมอยากให้เปลี่ยน ATS เป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้ตัวหนึ่ง นะครับเอามาผ่านก่อนเข้าอย่างน้อยขอให้เครื่องมันสามารถเอามาผสมไฟได้ขนานไฟได้เหมือนเป็นเครื่องใช้ปกติโดยที่ไฟมันไม่ย้อนออกไปนั่นนะครับผมว่ามันจะเป็นทางออกมากกว่า ของของปัญหานี้นะอ่าเพราะว่าผมเชื่อผมเชื่อนะความคิดผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เล่นระบบโซลาร์เซลล์ในประเทศไทยใช้เครื่องไฮบริดกันทั้งนั้นครับแต่จะเป็นไฮบริด off grid หรือไฮบริด on-off grid นั่นก็นั่นก็อีกเรื่องนึง ผมเข้าใจนะว่าเขาออกระเบียบมาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าไอ้เครื่องอินเวอร์เตอร์พวกนี้ นะครับ มันมันเป็นระบบไหนเพราะว่า ถ้าเป็นระบบ on off grid อย่างเครื่องนี้ครับมันก็แค่เข้าไปตั้งค่าในเมนูจะแอบเปิดเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าแอบเปิดคุณก็ เปลี่ยนมิเตอร์ นะครับเปลี่ยนมิเตอร์มาตรวจสอบสิเป็น E-Meter อ่ะโอเค แล้วก็หาอุปกรณ์ตัวนึงครับมาติดตรงนี้ อ่าการไฟมันย้อนออกแค่นั้นเอง นะครับไม่ต้องมาทำ ATS อะไรมันวุ่นวายแล้วอย่างที่บอกครับ ATS ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมาตรฐานมารองรับมันเห็นระเบิดกันเป็นว่าเล่นครับพัง นะต้นทุนมันอยู่กับประชาชนทั้งนั้นครับ อืม นะครับ ก็ลองลองลองดูนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะ ก็ลองพูดคุยลองแชร์กันได้อะเดี๋ยว เรื่อง เรื่องร้อนๆเรื่องประเด็นร้อนก็เดี๋ยวขอพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปดูแผงโซล่าเซลล์ผมดีกว่า ยังไม่ได้ตรวจเช็คแผงอะไรเลยนะ ตอนนี้ก็รวมเนี่ยมาส่งเพิ่มอีกสี่แผงรวมกับของเก่าผมก็ ก็ครบหกแผงพอดีนะ ผมระบบนี้เดี๋ยวผมตั้งใจว่าจะใช้ประมาณ เก้าแผงอ่าใช้ไปสักเก้าแผงนะครับ เนี่ยวันนี้เพิ่งสั่งไปเพิ่มอีกสองแผงนะโปรมิดมันนะอ่าราคาดีครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะ ก็เป็นยี่ห้อเดียวกันหมดล็อตเดียวกันหมดนะครับ ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ อ่าวันนี้สั่งเพิ่มไปอีกสองแผงตกเฉลี่ย แผงละประมาณ สองพันสองร้อย นะ สองพันสองร้อย นิดๆนะ อ่ะเดี๋ยวไว้เราไปดูแผงกันครับ ครับอันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะ ขนาดห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ อ่าเป็นแผงแบบ กระจกสองหน้านะครับแผงแบรนด์คนไทยนะอันนี้ อ่าอันนี้คือที่ผมใช้งานอยู่ อ่าผมต่อขนานไว้โดยใช้เบรกเกอร์แยกนะสองตัวนะครับ อ่าถ้าผมจะใช้ขนานผมก็ยกเบรกเกอร์แผงที่สองขึ้นถ้าผมไม่ขนานผมก็แค่เอาเบรกเกอร์ลงใช้แต่ตัวหลักนะ อ่า อันนี้ที่ใช้งานอยู่นะครับทดลองใช้งานอยู่นะอ่าก็จะมีอีกแผงหนึ่งครับที่สั่งมาละมาส่งแล้วนะครับอ่าแผงตัวนี้ ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันเลย ห้าร้อยสิบวัตต์ ก็ขอระบุสเปคเข้าไปนะเพราะว่าผมไปหาข้อมูลมาแล้วเขามีแผงรุ่นใหม่ออกมาล็อตใหม่ออกมาเนี่ย ความหนามันจะแค่ สามสิบมิล นะครับแต่ว่าล็อตเก่าเนี่ยล็อตที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็นสามสิบห้ามิลผมก็ ถามมาว่าเขามีไหมนะครับตอนแรกเขาบอกไม่มีเอาผมก็เออไม่มีไม่เป็นไรเอามาผสมแผงหนึ่งคงไม่เป็นไรนะครับ ก็พอมาส่งจริงก็ได้สามสิบห้ามิลมาอ่ะก็ยังโอเคนะอ่ะ อันนี้ นะครับเป็นช็อปคูลิสนะในแอปส้มนะคูลิสซึ่งคูลิสเนี่ยมันคือ น่าจะเป็นบริษัท ในเครือเดียวกันกับ อาร์ เอ พี ดี ยี่ห้อแผงที่ทำแผงนะครับเพราะว่า เหมือนเขาแตกเป็นบริษัทในเครือมีมีอยู่หลายบริษัทอยู่ที่ผมดูดูอยู่นะอ่ะ อันเนี้ยก็ เขามาเปลือยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีห่อไม่มีอะไรทั้งสิ้นเป็นขนส่งของเขาเองนะพนักงานก็ใส่เสื้อ อาร์ เอ พี ดี มาส่งเลยมีใบส่งของมีอะไรมาชัดเจนก็ มันก็ชัดเจนดีครับมันเราตรวจสอบง่ายนะเออเราสามารถตรวจสอบได้เลยตอนที่เขามาส่งนะครับว่าเออแผงมีปัญหาอะไรไหมนะอ่าเราพอเราตรวจเช็คเสร็จเราก็เซ็นรับเอกสารก็จบครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมครับอีกสามแผงนะ นะครับผมทยอยสั่งมานะ รอบนี้ นะครับอ่ะอันเนี้ยแผงหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวมี ร้านจาก ลพบุรีอ่าอีกแผงหนึ่ง นะครับแล้วก็จาก หนองคายอีกสองแผงอ่า ร้านประจำผมก็หนองคายนะ ก็ลดมากลดน้อยก็แล้วแต่ช่วงอ่าเดี๋ยวไปดู อีกสามแผงครับ อ่ะตรงนี้ก็ อีกสามแผงนะอันนี้ก็แผงเปลือยมาเลยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นอ่าช็อปจากลพบุรีนะครับอ่าร้านที่ลพบุรีนะ ก็เอาขนส่ง ต่างหากมาส่งเหมือนกันนะครับขนส่งของเขาเองนะ ก็ ก็ดีครับชัดเจนตรวจสอบง่ายไม่มีรอยไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขามาส่งตอนที่ผมไม่อยู่อ่าก็แม่ผมก็รับไว้เขาก็ดูไม่เป็นนะเนาะ ก็พอออกจากบ้านปุ๊บนะครับพอดีไปงานบวชที่กำแพงเพชรนะ อ่างานบวชลูกของอ่าพี่ๆในกลุ่มที่ไปท่องเที่ยวตั้งแคมป์ด้วยกันอยู่นะครับพอออกปุ๊บมาโทรตามปั๊บเลยนะทั้งเจ้านี้ทั้งเจ้านี้นะอาจจะนี้เจ้านี้ก็เป็นของ อ่าร้านที่หนองคายอ่านะครับ ก็ พอมาแน่นหนาดีครับร้านที่หนองคายอันนี้เดี๋ยวก็จะมาตรวจสอบกันอีกทีนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวนะครับ ของเพิ่งมานะครับผมเพิ่งเพิ่งกลับมาเมื่อวานนะครับก็มืดละเดี๋ยวจะมาตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยรวมได้แล้วนะตรงนี้สามแผงตรงนู้นอีกหนึ่งแผงตรงนู้นอีกสองแผงก็หกแผงครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาแผงขึ้นแล้วเตรียมติดตั้งแล้วผมไม่รอแล้วนะครับ นะค่าไฟมีแต่เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ถ้าติดก่อนก็ประหยัดก่อนก็เดี๋ยวเอาแผงขึ้นก็จะทดลองใช้งานนะครับ ระเบียบ กฎระเบียบต่างๆนี่เดี๋ยวถ้ามันมีความชัดเจนแล้วก็จะให้เราไปทำอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงนะครับ อ่า คุณเอาเอาให้มันชัดเจนก่อนนะหาทางออกให้ผู้ใช้งานด้วยนะครับว่าเออทำอะไรให้มันแบบ ง่ายๆนะไม่ยุ่งยากนะ นะครับ อ่าพร้อมอ่ะพร้อมจะทำตามระเบียบนั่นแหละแต่ว่าคุณต้องชัดเจนก่อนแล้วก็ ต้องหาทางออกให้ทั้งสองฝ่ายนะ นะครับคุณก็ต้อง save ค่าใช้จ่ายให้ประชาชนด้วยคุณบอกว่าเอ้ยติดตั้ง ATS นอกคุณไปดูก่อนนะว่า ATS ตอนเนี้ยที่เขาขายๆกันอยู่ที่ใช้กันอยู่เนี่ย มันก็มีปัญหากันเยอะนะครับ อืมราคาก็ไม่ใช่ถูกๆเราจะให้มันทนๆหน่อยก็ต้องไปเล่น Magnetic ซึ่งราคามันก็สูงมากนะครับ อ่าทั้งชุดชุดสำเร็จนี่ก็ราคาเกือบครึ่งหนึ่งของราคาอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับที่เป็น Magnetic นะ อ่า ATS ในตัวคุณก็ไม่ให้ใช้นะครับมันมี ATS ระบบ ATS ในตัวมาคุณห้ามใช้เนี่ย นะ นะครับ คนที่เขาซื้ออินเวอร์เตอร์เขาต้องการ ฟังก์ชันการใช้งานตรงนี้เขาถึงซื้อไฮบริดนะ นะครับอ่ะ ก็วันนี้ก็มา คุยนะเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าเกิดข้อมูล ผิดพลาดประการใดนะให้ข้อมูลไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนหรือมี ขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับมีอะไรก็ร่วมพูดคุยร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ อ่า สำหรับวันนี้พ่อบ้านสตูดิโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ